สวัสดีครับผมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมหมาย ชาแนล ครับผมนะวันนี้พาพี่น้องเดินทางมาอยู่ในเมืองครับผมนะวัดป่าหลังลงเรื่อย นะมีหนังมาลงหนึ่งจอครับผม ทีมงานพจน์ฟิล์มภาพยนตร์นะฮะเฟสบุรีรัมย์ นะวันนี้ลงชุดจอ สิบสอง เมตรครับผม นะวันนี้อยู่ในวัดนะฮะ นี่นะ บรรยากาศช่วงห้าโมงเย็นครับพี่น้อง วันนี้จอ สิบสอง เมตรนะลำโพง เบสข้างละสิบสองดอกนะ นะเสียงกลาง ชุดใหญ่นะ ตอนนี้ลองเสียงนะครับพี่น้อง ตู้เบสข้างละหกตู้ครับผมสิบสองดอกนะ เสียงกลางสิบสองนิ้วครับผม สิบสองดอกเหมือนกันนะผม ตรงกลางจะเป็นแหลมนะ อันนี้เป็นจอสิบสองเมตรนะครับนะโครงสูงสี่ชั้น ความยาวแต่ละล็อกก็หนึ่งเมตรห้าสิบครับผม นี่ครับผมความยาวแต่ละล็อกเมตรห้าสิบนะ สูงสี่ชั้นด้วยกัน ฝากแฟนๆที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตามกันด้วยแล้วกันครับผมช่องสมหมาย ชาแนล ครับนะ นะลูกหลานคนบ้านเรานะมนุษย์เราเองนะ ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะ วันนี้พามาชมด้านหลังครับผมนะจอสิบสองเมตร ขึ้นผ้าจอเรียบร้อยนะ นี่อ่ะ ฝั่งนี้จะเป็นรถนะครับผม